สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เนาะ คลิปนี้จะมาพูดคุยว่าด้วยเรื่องของการย้ายของดาวพฤหัสบดี ย้ายรอบนี้จากราศีธนู เข้าสู่ราศีมังกรเป็นเวลาประมาณ สี่ เดือนครึ่งนะคะ จริงๆก็ย้ายแล้วแหละ ย้ายตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา อยู่ไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประมาณ ซึ่งการโยกย้ายของดาวพฤหัสบดีในครั้งนี้เนี่ย แน่นอนว่าต้องส่งผลทำให้ทุกๆราศี ทั้ง สิบสอง ราศีมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงชีวิต ตำแหน่งหน้าที่การงาน เรื่องความรัก เรื่องการเงิน เรื่องครอบครัวสังคม หรือแม้แต่ญาติพี่น้อง ดังนั้นดาวพฤหัสบดีเป็นดาวใหญ่ ดาวใหญ่ฝ่ายสุภเคราะห์ ก็คือเป็นหัวหน้าดาวดี ในบรรดาดาวที่ให้ผลดีทั้งหมดทั้งปวง ดาวที่ให้คุณสูงสุดคือดาวพฤหัสบดี ซึ่งน้อยครั้งมากที่ดาวพฤหัสบดีจะให้โทษ ส่วนมากจะให้คุณ ก็คือส่งผลดีมากกว่าผลเสีย และการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครั้งนี้ เข้าสู่ราศีมังกรอยู่ไปสี่เดือนครึ่งในครั้งนี้ก็ส่งผลให้ทุกๆลัคนาทุกๆราศีมีแต่จริงๆแล้วว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดี เดี๋ยวส้มมาจะมา ทำคลิปดาวพฤหัสบดีย้ายให้กับคนทั้ง สิบสอง ราศีอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการไหว้รับและส่ง ทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายดาวใหญ่ๆร้ายราย้ายราศี จำเป็นต้องทำนะ จริงๆแล้วแนะนำว่าจำเป็นต้องทำ เพราะว่าทำแล้วดี แต่การไหว้รับไหว้ส่งโดยเฉพาะคนราศีธนูและราศีมังกรนะคะ และคนที่มีดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนอีกคนหนึ่งก็คือชาวราศีมีน สามราศีนี้จำเป็นต้องทำ แล้วก็อีกราศีหนึ่งก็ราศีกรกฎ เพราะดาว เอ่อพฤหัสบดีย้ายจากราศีธนูไปอยู่ราศีมังกรจะเล็งกับราศีกรกฎพอดีนะคะ ก็วิธีการไหว้หรือการทำพิธีบูชาดาวพฤหัสบดีเนี่ย จริงๆจะไม่ซ้ำซ้อน คือวิธีการไม่ได้ซับซ้อนมากมายอะไรนะคะ แล้วก็สามารถทำที่บ้านก็ได้ หรือใครจะไปไหว้พระที่วัดก็ได้ พระประจำวันพฤหัสบดีก็คือพระปางสมาธิ ดังนั้นสิ่งแรกที่ควรทำก็คือการไหว้หรือบูชาพระ พระที่เป็นมาปางสมาธิ ง่ายๆก็คือเนี่ยนั่งทำมืออย่างเงี้ยเรียกว่าปางสมาธิ แต่สิ่งที่ทำได้อีกที่หนึ่งก็คือที่บ้าน ก็คือการบูชาดาว เทวดาพระพฤหัสบดี เทวดาพระพฤหัสบดี จริงๆแล้วไหว้ด้วยดอกไม้ก็คือดอกดาวเรืองนะคะ แล้วก็บูชาพระที่บ้านปกติ จริงๆถ้าไม่มีพระปางสมาธิก็ไม่เป็นไรนะ สวดมนต์ไหว้พระบูชาพระ อยู่ที่บ้านก็ได้ สวดบทไหนก็ได้ สวดบทที่เราถนัด แล้วสวดไม่ผิด สำคัญเลยนะ หนึ่ง สวดบทที่เราถนัด สอง สวดบทที่เราสวดแล้วสวดไม่ผิด แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือต้องสวดด้วยสมาธิ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเกี่ยวกับครู เกี่ยวกับสติปัญญา ใครที่ตอนนี้เจอปัญหา ชีวิตเจอทางตันมืดแปดด้าน หรืออะไรก็ตามที่มันสะดุดไม่ราบรื่น ขอพรพระปางสมาธิให้เกิดสติปัญญา ขอพรเทวดาพระพฤหัสบดี ขอให้มีแสงสว่าง ขอให้คิดได้ ขอให้คิดออก ขอให้มันมีวิธีการขจัดปัญหา ขอให้มันมีวิธีการกำจัดอุปสรรค หรือให้มันมีทางออก ขอให้มันมีทางแก้ และที่สำคัญดาวพฤหัสบดีจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ อ่า ส่งผลกับทุกๆราศี ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะคอยสนับสนุนช่วยเหลือมากขึ้น จากที่ผ่านมาไม่ค่อยได้รับความเมตตาหรือไม่ค่อยได้อยู่สายตา อยู่ในสายตาสักเท่าไหร่จะทำให้ดีขึ้น แล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์เนาะ อย่างแรกก็คือไหว้พระปางสมาธินะคะ ถวายดอกไม้ จะพวงมาลัยดาวเรือง จะเป็นดอกดาวเรืองก็ได้ บูชาเทวดาพระพฤหัสเทวดาพระปางสมาธิ ทำที่บ้านก็ได้ หรือไปทำที่วัดก็ได้ กับอีกอันหนึ่งก็คือ อย่างที่พูดไป ข้อสองก็คือการทำบุญด้วยแสงสว่าง แสงสว่างในที่นี้ก็แบ่งเป็นสองกรณี แสงสว่างทางปัญญาก็คือการทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบำรุงการศึกษาหรือการบริจาคหนังสือนะคะ หรือจะทำบุญกับพระภิกษุสามเณรที่เป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมก็ได้ เด็กอนาถาเด็กยากไร้ที่ไม่มีทุนการศึกษาก็ได้ อันนี้เป็นแสงสว่างทางปัญญา หรือจะทำหนังสือจะซื้อหนังสือจะสร้างหนังสือก็ได้ กับอีกอันนึงแสงสว่างที่จับต้องได้ก็คือแสงเทียนหรือหลอดไฟ ถวายเทียน ถวายหลอดไฟ และบำรุงค่าไฟวัด อันนี้ก็ช่วยได้นะคะ กับอีกประการหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ แต่ส้มมาอะทำนะคะ คือการจุดเทียน การจุดเทียนหรือการบูชาเทียน จุดเทียนบูชาเทวดาพระพฤหัสบดี ให้เรามีแสงสว่างทางปัญญา ให้เรามองเห็นทาง ชีวิตจะไม่มืดมน ชีวิตจะไม่มืดแปดด้านนะคะ กับอีกวิธีหนึ่งวิธีสุดท้าย วิธีที่สาม ก็คือ การทำบุญถวายสังฆทาน การทำบุญถวายสังฆทาน อุทิศถวายบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ และทำบุญให้แก่ญาติผู้ใหญ่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ วิธีการง่ายๆสำหรับการบูชาเทวดาพระพฤหัสมีแค่นี้ สำหรับวันที่ สิบสี่ ใครที่ยังไม่ได้ทำ สามารถทำได้นะ ไปไหว้พระปางสมาธิ ถวายดอกดาวเรืองบูชาพระพฤหัสบดีนะคะทำบุญถวายหลอดไฟถวายเทียน หรือจะจุดเทียนบูชาเทวดาพระพฤหัส หรือจะทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญการศึกษา หรือสะดวกจะทำบุญถวายสังฆทาน หรือใส่บาตรก็ได้ง่ายๆ ส่วนบทหรือคาถาบูชาพระพฤหัส สามารถเสิร์ชหาได้ใน Google ง่ายๆ เลขกำลังของพระพฤหัสบดีคือเลข สิบเก้า จะทำบุญด้วย สิบเก้า บาทก็ได้ จำนวนเงิน สิบเก้า บาท บริจาคหนังสือ สิบเก้า เล่ม หรือถวายเทียนถวายหลอดไฟ หรือทำบุญอะไรก็ได้ลงท้ายด้วยเลข สิบเก้า สิบเก้า ร้อยสิบเก้า หรืออะไรแบบเนี้ย ให้เป็นไปตามกำลังของเทวดาพระพฤหัสบดี และจะมีบทสวดบูชาพระพฤหัสบดี คือพระสัมสัมวิสาเทพะ หาเสิร์ชได้ใน Google สวดท่องภาวนาทั้งหมด สิบเก้า จบ แล้วก็อธิษฐานขอพร ทุกๆอย่างจะได้สำเร็จสมหวังราบรื่น สี่ เดือนต่อจากนี้ก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีแสงสว่างทางปัญญา แล้วก็ขอให้มีสติ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาบอกเฉยๆว่าดาวใหญ่ย้าย หัวหน้าดาวดีย้าย จะส่งผลดีกับทุกๆคน ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสบดีจะอยู่ในตำแหน่งนิด นิดคืออ่อนกำลัง ไม่ได้มีความแกร่กล้าอะไรมากมาย แต่อย่างน้อยก็ยังส่องแสง ยังเรืองแสงและยังส่งผลดีนะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปแต่ละราศี เดี๋ยวส้มมะจะทำให้แล้วก็ค่อยๆทยอยอัปโหลดนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ